สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมนะครับ เพชรจากช่องโอป้าเลี้ยงไก่ วันนี้ผมจะพามาดูลูกของเจ้าแดงเพชรฆาต กับเจ้าแจ็คสเปโร่ ส่วนแม่ก็คือแม่ดำแดนใต้นะครับ พอดีซื้อมาจากเวียงจันทน์นะครับ ไก่ก็ได้ สองเดือนกว่าแล้วครับ วันที่สิบเจ็ดจะมาถึงนี้ก็ได้สามเดือนครับ เพราะว่าไก่โตเร็วมากๆนะครับ อาจจะซนนิดนึงนะครับไก่เพิ่งปล่อยลงดินเป็นครั้งแรกครับ จะปล่อยลงดินแบบถาวรนะครับ ส่วนหัวอาหารหมูเอ่อส่วนหัวอาหารที่ผมให้ก็คือหัวอาหารหมูใหญ่นะครับ ผมจะแช่น้ำให้กินนะครับ สดๆเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าผมทำยังไงครับหัวอาหารหมูครับ แบบนี้นะครับ ผมแช่น้ำแบบนี้ให้เขากินเลยครับ ชุดนี้นะครับมีตัวผู้หกตัวนะครับ ชุดนี้มีตัวผู้ สี่ตัวนะครับตัวเมีย ห้าตัวนะครับชุดนี้ บอกตรงว่ามีแต่ตัวที่สวยทั้งนั้นนะครับ เพื่อนๆคนไหนชอบก็ เอาไปใช้ได้นะครับสูตรนี้นะครับไก่โตเร็วมากๆครับ ไก่แค่สองเดือนกว่าเองครับ โตเร็วขนาดนี้ครับ ยังไม่ถึงสามเดือนครับ ผมว่าถึงสามเดือนแล้วผมก็จะปล่อยลงดินแบบถาวรนะครับแต่ไก่ รุ่นน้องเขาใหญ่แล้วครับเยอะด้วยแล้วก็ไม่มีที่ขังนะครับก็เลยปล่อยลงดินซะเลย เห็นตัวตัวตัวสวยๆทั้งนั้นนะครับ เพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะมีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็มาแบ่งปันความรู้ ที่ผมเรียนมานะครับใช้จริงนะครับ ก็คือรุ่นพี่นะครับรุ่นที่หนึ่งนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ